ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนทุกคนนะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นการเริ่มศักราชใหม่ปี 2564 นะครับที่ผ่านมาก็ขอให้เพื่อนๆสิ่งไม่ดีก็ขอให้ผ่านไปนะฮะวันนี้ก็มีแต่สิ่งใหม่ๆวันนี้แมนเกษตร 9.0 นะครับมาทำตัวอ่าง กระชังบกนะครับก็ตอนนี้วันนี้ที่ตั้งใจไว้ก็คือจะ ลองฝึกเลี้ยงตัว กุ้งฝอยดูนะครับเพราะว่าผมก็ได้เริ่มทำไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ก็ลองดูในอ่าง เพื่อนจะเห็นนะ ตรงนั้นนะครับจะเป็นอ่าง ซีเมนต์ที่ผมมีอยู่นะฮะนี่ก็ผมก็เลยเอามาใช้ดูนะครับ อันนี้นะครับเพื่อน ก็จะมีกุ้งอยู่ ตักมาไว้นะครับซึ่งไม่ได้ใส่ออกซิเจนหรือทำอะไรก็ มีลักษณะตัวดอกจอกแล้วก็ผักบุ้งนะทำให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดนะครับ มันก็ยังไม่ตายนะฮะแล้วก็รู้สึกว่ามันจะแพร่พันธุ์ได้นะครับมีลูกออกมาบ้างแล้วนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาทำตัว ที่มันเป็น ขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับก็ใช้ตัวผ้ายางที่ผมซื้อมานะครับเป็นผ้ายางดำนะครับก็จะมาทำปูเป็นกระชังบกตรงนี้นะครับเพื่อนก็เดี๋ยว มาทำกันนะฮะ ว่าขนาดก็อยู่ที่ประมาณสักประมาณ1.50 เมตรนะครับถึง1.70 เมตรโดยประมาณนะครับเดี๋ยว มาชมกันเลย ครับหลังจากที่ตัดเสร็จแล้วนะฮะก็มาวัดระยะแล้วก็เดี๋ยวจะตอกตัวนี้เข้าไป เราก็จะได้เป็นกรงขึ้นมานะครับ พอเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะ หุ้มด้วยผ้ายางอีกทีหนึ่งนะครับ ครับเดี๋ยวมาชมกันไปเลยนะฮะ ครับเพื่อนๆครับเสร็จเรียบร้อยนะฮะนี่ก็โดยประมาณนะฮะก็จะเป็นช่องอย่างนี้นะฮะเพื่อนเห็น นี่นะครับ ก็ใช้ไม้ไผ่แล้วก็เศษไม้ที่เหลืออยู่นะครับ ก็จะเป็นช่องมาอย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราก็จะต่อไปนะฮะก็เดี๋ยวจะ เอาผ้ายางนะฮะที่ซื้อมานี่ผมซื้อมา3 เมตรคูณ5 เมตรนะครับจะมาตัดแล้วก็ เอาผ้ายางล้อมอีกทีหนึ่ง แล้วก็จะเติมน้ำเข้าไปฮะเดี๋ยวต่อไปก็เดี๋ยว เรามาใส่ผ้ายางกันนะครับผม
ตอนนี้นะครับ พ่อได้เก็บ พวกของเข้าไปแล้วนะครับ ผมกำลังจะ เอาของเข้าไปเหมือนกันนะครับ ไปดูในบ้านกันจะไปตัดผ้านั้นในบ้านนะครับ
ครับก็เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยว ตัดผ้ายางเสร็จแล้ววัดเสร็จแล้วเราก็จะมาปูกัน เริ่มเป็นรูปเป็นร่างนะฮะ ผ้ายางก็ถือว่าหนาใช้ได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องมาลุ้นกันอีกทีว่า มันจะรั่วหรือเปล่านะเพราะว่าสั่งมานี่ก็ สั่งตามรีวิวนะครับเพื่อน ครับ ก็ปูเสร็จเรียบร้อยนะเพื่อน ก็เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอาน้ำลงเลยนะฮะ เราก็จะ ยังไม่มัดให้มันตึงตอนนี้นะครับเราจะให้น้ำเนี่ยมันดึงลงไปแล้วพอเราก็ค่อยๆคลายเพื่อให้เราจะมาดูระยะกันอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง ก็หลังจากนี้ก็จะเตรียมบ่อเตรียมน้ำไว้นะฮะเพราะน้ำเป็นน้ำประปาอาจจะต้องทิ้งไว้ประมาณสัก อย่างน้อยๆผมว่าน่าจะสัก3วัน นะครับ 2-3 วันแล้วก็ทำระบบให้มันเป็นเหมือนกับธรรมชาติมากที่สุดนะครับโดยการใช้จอก ดอกจอกแล้วก็อาจจะเป็นพวกผักกระเฉดหรือผักบุ้งนะครับหรือผักตบชวา เพื่อ <coughs> ให้เป็นธรรมชาติเพราะว่าผมจะลองโดยเหมือนกับตัวแรกนะครับที่ผมทำนะครับไม่ได้ใช้ออกซิเจนนะฮะปลากุ้งก็ยังมีอยู่ นะครับก็เดี๋ยวเรามา เติมน้ำกันนะ ครับสักครู่นะครับเพื่อน น้ำก็ ครับเราก็เริ่มปล่อยน้ำเลยนะน้ำก็จะเป็นน้ำประปา ปล่อยไว้แล้วก็ลองมาทิ้งไว้กันว่า ให้มันปรับสภาพ ให้คลอรีนมันหมดไปนะฮะสักประมาณ3วันแล้วเดี๋ยวก็จะต่อไปก็จะต้องไปหาตัว กุ้งนะครับมาลงอีกทีนึง ก็ฝาก เพื่อนๆติดตามนะครับก็อันนี้ก็เป็นการก็ประมาณสัก 90% แล้วแหละก็เหลือแค่ให้รอให้น้ำเต็มก็ผมจะเติมน้ำอยู่ประมาณสัก20 เซนติเมตรนะครับโดยประมาณที่ผม ทำตัวแรกไว้ลองคำนวณดูแล้วก็ จะปรับสภาพน้ำให้ได้แล้วเดี๋ยวมาดูกันก็ฝากเพื่อนๆติดตามนะครับอันนี้ก็เป็น อีกบททดสอบหนึ่งนะก็คือผมจะเลี้ยงตัวกุ้งฝอย นะครับเพื่อมาอาจจะมาเป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งหรือเป็นช่องทางที่พอทำได้กับแมนเกษตร 9.0 นะครับฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับกดติดตามอย่าลืมติดตามนะครับว่ามันจะรอดดีไหมนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับแมนเกษตร 9.0 นะครับขอบคุณมากนะครับ